แม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันยังไม่มีการถอนกำลังทหารไทย ขอพี่น้องประชาชนอย่าเชื่อข่าวปลอม พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวถึงข่าวปลอมที่อ้างว่ามีการสั่งถอนกำลังที่เคลื่อนย้ายมาแนวหน้ากลับทั้งหมดแล้ว ซึ่งแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวว่าไม่เป็นความจริงนะครับ เรื่องที่สัมภาษณ์ไปคือเรื่องของการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคหรือ RBC ที่รอฝ่ายกัมพูชาแจ้งมาว่าจะประชุมเมื่อใด โดยจะมีการเจรจาเรื่องการปรับกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์หนักที่ทั้งสองฝ่ายนำมาประชิดชายแดนให้กลับที่ตั้งปกติ และเมื่อสถานการณ์คลี่คลายความสัมพันธ์ดีขึ้น ก็จะนำไปสู่การเปิดด่านตามปกติ แม่ทัพไม่เคยระบุว่าจะให้มีการถอนทหาร ขณะนี้รอความพร้อมในการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคหรือ RBC ไทยกัมพูชาจากผู้นำฝ่ายกัมพูชา เพราะในส่วนของไทย โดยเฉพาะโดยส่วนตัวในฐานะประธาน RBC มีความพร้อมทุกวัน ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันว่าไม่เคยสั่งให้ถอนกำลัง ทหารไทยยังคงปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติอย่างเข้มแข็งตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด และมีขวัญกำลังใจดีเยี่ยม ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวปลอม